เพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู่คนครับผม ลาวพัฒนา ปู่โคราช ให้บน ลงลางเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนามันออก สามสี่สี่เลขล่างออกเก้าสาม ของปู่โคราชบัดให้บนบัดลงลาง สามเก้าเลขออกเก้าสามเป็นตัวกลับ แล้วก็ให้บนแล้วก็ลงลาง ส่วนเลขวิ่งหลุดเนาะพี่น้องหลุดเลขวิ่งหลุดบ่เข้า เอาเอาไม้พี่น้องเอา ให้บนลงลาง เพชรกะ ยี่สิบเอ็ด สิงหา หกหก ลาวพัฒนา บน ติดกันบนวิ่ง บนวิ่งสอง บนวิ่งสองจับคู่บน เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สองสาม สองสี่ สองห้า วิ่งสอง เน้นก็เน้นติดสอง สองสาม สองสี่สองห้า ล่าง หก ล่างวิ่งลูดหก ล่างวิ่งลูดหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด อืม ผิดเลยพี่น้อง ห้าเก้า อืม มันเป็นหยัง เบิ่งออกคือเก่า ตัวเด่นตัวเด่นเด่นติดหก ติดหก หกเจ็ด หกแปดหกเก้า พันในมีน คือเสียงเรื่องน้ำปูตัวนี้เขียนใส่ทั้งนี้ก็ได้ ปู่โคราช เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนาปู่โคราชวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกหก บนปูให้วิ่งรูดสอง ส่วนจับคู่กับ เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า สองสามสองสี่สองห้า ตัวเน้นก็คือสองสามสองสี่สองห้า ล่างวิ่งรูดหก จับคู่ หกเจ็ดหกแปดหกเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ตัว เน้น หกเจ็ดหกแปดหกเก้าอ้าวแคปหน้าจอตามนี้ครับผม กับขอบพระคุณ ปู่โคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้แล้วก็ พิจารณาเบิ่งมักกะจัดขัดกระพาน ตรงเลขในใจตัวเองก็พิจารณาเบิ่ง ก็ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู้ผู้สู้คน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม